ก็ขอสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ พบกับผมภูก็มาต่อกับ Rune Factory นะครับ ภาคสาม โอเค พรุ่งนี้เทศกาลตกปลาสินะ อืม ใช่แล้ว เอ่อ โอเค นอนเลยแล้วกัน
Um, what was I doing again?
อ๋อ เทศกาล เสียงดนตรีงานเทศกาลนี่มันช่าง เดี๋ยวผมกินข้าวหน่อยแล้วกัน ไม่ได้กินข้าวนาน เฮ้ย ขอกินอ่ะ นี่ fresh snapper แป๊บ โอเค เตรียมของให้พร้อม จิ๊บ แล้วเราก็ไปตกปลาที่ใหญ่ที่สุดกัน โอเค เอาวิ่งไปไหน ปุ่มค้าง เฮ้ย โอเค ได้แล้ว ไม่เดี๋ยวเดี๋ยวเพียนขอนไม้นี่มันไม่ใช่นะเนี่ย มันต้องตัดครับ ตัดตัดตัด โอเค เอาตายหมด กำ โคตรกำเลยอ่ะ ผมลืมรดน้ำหรือเปล่าวะ ผม ผมลืมรดน้ำไม่แน่เลย อืม ช่างมันไม่เป็นไร เราเหลือไว้ตั้งสองที่ใช่ไหม หรือว่ามันปลูกไม่ได้เหมือนกันวะเนี่ย ชักงงแล้ว อืม เดี๋ยวผมไปดูก่อน มันต้องปลูกในฤดู ดันเจียนแรกใช่ไม่ใช่เหรอวะ เพราะว่าผมเคยเห็นอยู่ในดันเจียนแรกอะ ตายเรียบ ดูว่าแล้ว โอ้ย เดี๋ยว ไปดูอีกดันเจียนหนึ่งก่อน ตายเรียบเลยว่ะ อ๋อ เซ็งเซ็งเซ็ง อืม ขอให้อย่าตายเถิด ผมว่าตายแน่ เรียบร้อย ไม่เหลือซาก โอเค เฮ้ย กดผิด จะวาร์ปกลับ โอเค เริ่มงานเทศกาลดีกว่าครับ เก้าโมงสินะ เดี๋ยวของไปขายก่อน ของเต็มเลย ขายชีส เอ้ย เอา emerald เก็บ เก็บ emerald emerald อ่ะ เอาไดแคนไปให้ คุณ อ่า คุณอะไรล่ะ โซเฟีย ไม่ผมเก็บผักไอ้ข้างบนนี่ก่อน ผักผัก อ่า เก็บผักเรียบร้อยโอเคไปตกเฮ้ยนะครับไปงานเทศกาล Big Fish Festival Festival หรือเปล่าอะ โอเคน่าจะเริ่มแล้ว ถือเบ็ดเบ็ดฆ่าเทพนะ
Good on morning.
โอเคโอเคโอเค ลุยเลย ตกปลาตัวใหญ่ที่สุด เยี่ยมแน่นอน แน่นอนอยู่แล้ว โอเค
Oh my.
เราน่าจะไปตกดันเจี้ยนฤดู น้ำแข็งอะนะน่าจะตัวใหญ่สุดละ ไม่ก็ในถ้ำอะในถ้ำก็ตัวใหญ่นะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ตรงนี้แหละผมว่าเห็นมันตัวใหญ่เอ้ยโอ้โห พูดปั๊บก็มาเลยมามามา โอ้ยไม่ทันอืมนิดเดียว อ๋อนี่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 ครับง่ายกว่ากันเยอะ จะทำอย่างเงี้ยจนกว่าจะได้อ่ะ เฮ้ยไม่ไม่มาเลยเว้ย เอาเฮ้ย มามาแล้วมาแล้ว มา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  ไทเมน ร้อยห้าโอ้โอเคโอเค แต่ยังไม่ใหญ่พอ เฮ้ยกำอืมเมื่อกี้เห็นแล้วตัวหนึ่ง อาจจะตาลายนิดนึง นะครับขออภัยอ่ามาแล้วมาแล้ว อืม เดี๋ยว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  พวกตัวเกะกะเยอะเว้ย เดี๋ยวมันก็มากินเบ็ดเรา เฮ้ยร้อยห้า Glitter Snapper สีขาวอีกแล้ว เอ โอ้ยอู้ตัวใหญ่โคตรเลยตัวนี้ มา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 ไม่เอาตัวเล็ก โอ้ย มาเก็บไปก่อน ต้องการตัวใหญ่ๆอ่ะ โอ้ยไม่ทันโอ้ยโคตรโคตรเสียดายเลย อืมไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็มาใหม่อ่ะนะ ร้อยห้ามันจะชนะไหมวะเนี่ย โอ้ยมาแล้วมาแล้ว แต่รู้สึกว่าจะตัวไม่ใหญ่เท่าตัวที่เสียไปนะ เอ้าไม่ทัน โอ้ยโยนใส่หัวมัน ขออภัยครับ ขออภัย สิบสองนาฬิกาละ ห้าโมงนี่คือเท่าไหร่วะ กี่นาฬิกาวะ ร้อยว่าแล้ว ร้อยเซนจริงด้วย ดูจากขนาดก็รู้เลยอะ โอ้ ตัวใหญ่ข้างบน อืม นิดหน่อย ตัวนี้ก็ไม่ใหญ่มากนะ อย่าไปโยนใส่หัวมันแล้วกัน เอ้า อืม ผมพลาดเองอ่ะ อันนี้ใจร้อน โอ้ย โอเค ข้างบน ไปกินนี่ ไปกินหนู ไม่เอาตัวเล็กเว้ย ช่างแม่ง ชักโมโหแล้วนะ โอเค โอเค ไปกิน ไปกิน ไปกินครับ เห็นไหม เห็นไหม snapper ร้อยหนึ่ง โอเค ก็ยังดีอ่ะ บ่ายสองแล้ว ดูจะชนะไหมเนี่ย โอ้ตัวนี้ถ้าได้นะชนะเลย อย่าโยนใส่หัวมันเถอะ อย่าโยนใส่หัวมัน โอเค อุ้ย ได้เซนแล้ว ชนะร้อยห้าสิบเซน กลับเลยครับ อือหืออุ้ย ของเต็ม ของเต็ม ก็อย่าโยนนะ อย่าโยนนะ แดกปลาหน่อยแล้วกัน อาหารเที่ยงชนะแล้วกลับละ ว้าในสนทนากับเขาหน่อย ไงพวก โอ้ สุดยอดเลยอ่ะ เดี๋ยวให้ของ ให้ของหน่อย ให้ของหน่อย
Thank you very much.
อ่า ให้แต่พี่สาวเราก็จะว่าอีกละเอาไป อ่า ว่างเยอะเลยอ่ะ เดี๋ยวผมให้ของโซเฟียหน่อย นี่ขวด กระป๋องดิ โซเฟียนะ โซเฟีย เอ้ย หลายคนไว้ โอเค
I hate you.
เรียบร้อย คุยทุกคนเลยดีไหม อ่ะ สนทนาหน่อย สนทนาหน่อย ยังไงเราก็
Hello.
ไปด้วยกัน
Hey. No.
อืม ข้าชนะแล้วพวกเจ้า <coughs> รอครับ สวัสดีจ้า อืมไม่มีหญ้าให้คุณเธอเลยเหรอวะ กลับไปเอาหญ้าดีไหมเนี่ย โอเคครับรอ รอ รอ แต่จะรอ รอ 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 เราต้องหยิบปลาให้เขาหรือเปล่าวะ หรือยังไงอ่ะ ต้องหยิบปลาหรือหรือแค่คุยวะเนี่ย ร้อยห้าสิบเซนน่าจะตัวใหญ่แล้วนะ แต่ใหญ่กว่านี้ก็มีอยู่นะผมว่า ได้ทูน่า โอเครอรอครับ โอ้โห ดีใจนะเนี่ย <laughs> แต่ที่จริงผมก็ชนะแทบทุกครั้งอ่ะ เทศกาลนี้ค่อนข้างง่ายนะ ตกปลาเนี่ย ให้ปลูกผักคือยาก ขี้เกียจปลูกอ่ะ เรื่องกว่าจะขึ้น โอเค คุยเลย เราใช่ไหม นั่นไง โอ้โหโหโห มันแน่อยู่แล้วครับผม โอ้ ผมชนะตั้งแต่ร้อยเซนแล้ว ที่สองแค่สี่สิบสี่เอง สามสิบเอ็ด โอ้ กากครับกาก ต้องดูระดับโปรเฟสไว้ อ่า ในเมนูอาหารนะ กินให้หมดครับ โอ้ย โอเค ช่างมัน <laughs> กิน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  ไม่มีใครขายดอกไม้มา เพราะงั้นเราไปหาในรันเจียนฤดูนั้นแล้วกัน โอเค ชนะ ชนะโว้ย ชนะ ชนะ อืม ไอ้ยอะไรแวบๆถอยครับ โอเค มันยากขนาดนั้นเลยว่าด้วยดอกมวลดรอปเนี่ย เชื่อมวลดรอปมันน่าจะดรอปให้นะ ไปหา ข้างหลัง ข้างหลังบอส เนี่ยดูขอนไม้ไปด้วย ไม่มี โอเค เฮ้ย กล่อง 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 กล่องต้องเก็บ มันเป็นอะไรที่สุดขั้วมาก ได้ฟรุตแซนด์วิช มิกเฮิร์บ มุ้ย ชอบหาเรื่องจังวะ อืม อืม เอา กูให้ของทีเดียวมึงนั้นเลยเหรอ ให้ไปตกปลาก็ชนะแล้วเว้ย กาก กากเกลื่อน ดิง ทะเลลิงดิงดิง โอ้ยไม่ได้เลยวะ กูอยากรู้จริงๆอาหารทำไมมันมาอยู่ตรงนี้วะ โอเคกลับไปนอนครับ นอนโอ๊ยขอนไม้เปรียบหลวงพี่เป็นแค่ขอนไม้ อืม ตึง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  เก็บรัวๆเอ้ยของเต็มได้ไง โอเคโอเค อ่ะอ่ะ เอาหล่นไปอันหนึ่ง ขอนไม้อยู่ไหนเอ่ย ทำไมมันเต็มเร็วขนาดนี้วะ เอาขอนไม้หมด เดี๋ยวผมรดน้ำก่อนแป๊บหนึ่งทำไมรดเนี่ยรู้สึกว่ามันจะตายไปเลย โอเค ถ้าบัวอัปเกรดสูงสุดนี่รู้สึกมันจะลดได้โคตรไกลอ่ะน่าจะครึ่งแปลงเลยนะทีเดียว รู้สึกจะใช่นะ ไม่แน่ใจจำไม่ได้ โอเคลดไป ผักเราเหลือแค่ ไอ้นั่นอย่างเดียวโอเค โอเคครับนอน ให้นอนดิ เฮ้ยเดี๋ยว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  ยังไม่ได้ไปหาที่ อะไรเลยเว้ยอะไรล่ะ ที่จะมาทำอาวุธอ่ะ เดี๋ยวค่อยไปหาพวกนี้ โอเค What the day นะ วัน วันที่สิบหกไง วันพุธด้วย เอออืม เอาของไปขายหน่อย รวยแล้วรวยแล้ว ของขายจากบอสอยู่ไหนล่ะนี่ไงสองอัน อืม สัตว์ออกมาทำงานครบใช่ไหม รู้สึกจะงอนสองตัว โอเคไม่เป็นไร งอนเหรองอน เอาไป อ่า เอาในนี้ก็มีสัตว์นี่หว่า ลืมดู อ่า เดี๋ยวผมเอา เอาให้ไก่เลิกทำงาน ไก่เลิกทำงาน แล้วก็เอาไอ้ตัวนี่ฮาร่าไปทำงานแทน ผลผลิตคือนมคือไข่ เอาไอ้ตัวนี้ไม่มีผลผลิตเหรอ กำ โอ้โหเวล สี่สิบแปดเวลเยอะแฮะ เดี๋ยวผมจะเอาวัวไปเวลหน่อย มันจะได้ให้นมมันใหญ่ๆเรานะ เอ้ยไอ้ตัวสับปะรดนี่ผมปล่อยดีไหมเนี่ย อืม ไม่ปล่อยมันเปลืองอาหารนะ ไอ้ตัวสับปะรดเฮ้ยมานี่ มันไม่มีผลผลิตอะผมปล่อยมันแล้วกัน กลับบ้านเจ้าไปซะ โอเค ไปเก็บเวลครับผม เดี๋ยวไปซื้อผลผลิตก่อน เอ้ยเดี๋ยว คุณเธอมาทำอะไรที่นี่ หวัดดีจ้า อ่ะขี่วัวแทนก็ได้วะ ย่าย่าเราขี่สัตว์ได้ด้วย เจ๋งไหมล่ะ โอ้วิ่งเร็วให้ตัวนี้ฮะ นี่ เทปเทป ปัง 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 ติดสตันด้วยเว้ย แต่กว่าจะแตกฮะ โอเค ลงดีกว่า อืม มันต้องสอยถือดาบ โอเค โอ้ยเสียงรบกวนขออภัยครับ เวลอัพแล้วนาว เออ ไปหาของเก็บเวลด้วย ไอ้ไอ้รู้สึกไอ้ผ้านั่นจะ drop อยู่ตรงนี้นะ ไอ้ drop กับไอ้พวกเนี้ย ไม่รู้เหมือนกันน่าจะใช่นะ มันเคยเห็นอยู่อะ เก็บเวล เก็บเวล อ่ะนั่นไง พูดปั๊บ drop ปุ๊บ โอ้ย ของเต็ม ของเต็มเหรอ อ่า เอ๊ะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทำไมรู้สึกว่าเมล็ดมันแยกกันอยู่วะ คิดไปเองหรือเปล่า เออ เอา เมล็ดเป็น เอ้า มันเวลสองก็มีเหรอวะ เมล็ดเนี่ย กำ เพิ่งรู้ ไอ้ งั้นกินอาหารหน่อยแล้วกัน ไม่ไม่ไม่เอาไม่เอา ให้ไข่กัว ลุยมันดีครับกัว รอพ่อตัดริบบิ้นเหรอ โอ้โห อืม ตีตีตีเก็บของก่อน หลบซ้ายหลบขวาหลบหน้าหลบหลัง ของ drop เพียบนะ เอาผ้า drop สองอันละ เอ้ยอย่าอย่าอย่า โอ้ยผมซื้อของไป โอ้ยทำไมมัน drop ของเยอะอย่างนี้ ของเต็ม โลเวอร์นี่มันแพงไหมวะ เดี๋ยวขอดูราคาของก่อน หมื่นเก้าโอ้โห โคตรแพงเลย พัน สองร้อย ชิมซาชิมิซาชิมิกุ้ง กินไปเลย ไอ้นี่ก็แปดร้อยเอง โอเค กินซาชิมิกุ้งนะ อืม โอเค เก็บ โอ้ยกลัวตาย กากชิบหาย อ่า ผมกิน อ่า ไอ้นั่นแล้วกัน นี่ ไอ้ของอยู่ตรงนี้อยู่ไหนล่ะ นี่ไง หัวกะโหลก โอ้ย ตีตูละนาวเลยนะ เฮ้ย เจ็บนะเว้ย โอเค โชคดีที่อยู่ใกล้ ขายของก่อน กลัวเวลอัพไม่เท่าไหร่เอง รู้ว่าซาชิมิขายครับผม ของแพงเก็บไว้ทำไม อืม แกเอาข้าวปั้นไปกินแล้วกันนะ โอเค เดี๋ยวทำอาวุธก่อน อาวุธขั้นเทพ เราจะทำอะไรล่ะ เอออันนี้ไงเอาขวา โอเค ทำ อควาซอส เรียบร้อย ลองของเลย อควาซอสอยู่ไหนนี่ ดาบสีฟ้า อ่ะเจ้ากลับไปก่อนแล้วกันนะ เราไปเอาดอกไม้มาปลูก dungeon ฤดูแรก dungeon แรก ดอกมนดรอป พระจันทร์ตก พระจันทร์ปล่อยปล่อยพระจันทร์อะไรก็ไม่รู้ อืม power seed เราให้คุณเธอแล้ววะ ยังไม่ทันได้ให้ใช่ไหม โอเค เก้าอัน เอา กดผิดขอไป สับสนตลอดเลย โอเค see you again จ้า ปลูกตรงนี้ อ่า เดี๋ยวเคลียร์ เคลียร์ทางก่อน เอาเฮ้ย เอากำ ไม่เอา โอ้ย เอาก็ได้วะ โยนทิ้ง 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 อ่า เอาของให้มัน เอาติดพิษด้วยเลยตัว ไม่มีตัวไหนต้านพิษได้เลยไหม หรือบอสอาจจะต้านได้ก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเค ขุด ค้อนเหล็กปัตตภี ปึ้ง เมล็ดอยู่ไหน อันนี้ไง อ๋อ ปลูกปึ้ม เรียบร้อย รดน้ำด้วย ของว่าจะไม่ตายนะ โอ้โห โจมตีระยะไกล โอเค ผมขอเก็บหญ้าสีแดงไปให้ดาเรียหน่อย เดี๋ยวเราก็ต้องไปสำรวจดอกไม้อีกเนี่ยหรือเราไปแล้ววะ เลสการ์ด เราไปหรือยังอ่ะ โอ้ ผมความจำสั้นขออภัยนะ เฮ้ย ไม่น่าจะยัง อืม กิน ถ้าไปแล้วตรงนี้ก็คงจะไม่มีสินะ แสดงว่ายังไม่ได้ไป โอเค ไปข้างหลังบอส เปลี่ยนอาวุธหน่อย อควา ไหนดูดิ อควาแรงเท่าไหร่ สามร้อยสี่สิบเอ็ด ไหนลองสติลบวกดิ สามร้อยห้าสิบแปด ก็ก็ต่างกันอยู่นะนิดหน่อย แต่อความันระดับมันสูงกว่า เพราะฉะนั้นใช้อควาแล้วกัน โอ้ติดพิษนั่นไงไอตัวเนี้ยโหดร้ายมาก มันชอบทำให้เราติดพิษอ่ะโคตรเซ็งเลย โอเคเวลอัพ อืมตรงนี้มีขอนไม้รู้สึกว่ามันตีเร็วๆนะ รู้สึกไปเองหรือเปล่าวะ โอเคถ่วงเวลาไว้ให้ข้าหน่อย โอ้ยเสียงรบกวนขออภัยครับ ผมก็ไม่ได้อยากให้มันมีหรอกนะ เอ้าของเต็มอีก ไอ้เมล็ดนี่ทิ้งไปบ้างก็ได้มั้ง ไม่จำเป็นเว้ย อ่า โอเค สัตว์เราตายแล้วใช่ไหม หรือยังไงวะ ไม่รู้กลับเถอะ เอากลับเฉยเลย กูจะไปฆ่าบอสสลัดจริงๆขออภัยครับผมเป็นอย่างนี้แหละ อืมต้องวิ่งใหม่เลย โอเคโอเคใจใจเย็นๆนะครับโอ้พายุเข้าว่ะ เสียงอย่างนี้พายุครับผมโอ้โห สวยแน่แปลงตัว ติดมุมแล้วติดมุมแล้ว โอเคเรียบร้อย โอ้ยเรียบเรียบตายตายไปเถอะ อืมกำครับผมกำมากถอยครับ ได้จะถอยครับวะ อะไรอ่ะ อ่ะเอาไปกิน โอเคกลับ หลงหลงลืมลืม โอ้ยของผมไม่เหลือแน่ ไม่เหลือจริงๆอ่ะ แต่ช่างมันเดี๋ยวก็ปลูกใหม่เงินแสนกว่าละ นิดหน่อยเองไม่แคร์ อย่าไปแคร์มันมากเลย อืม ขอนไม้ ย่า ขายของไม่จำเป็นแล้วไอ้เนี่ย เอ้ย โอเค ขอนไม้เรามีกี่อันแล้ววะ ถึงร้อยหกสิบอย่าง เก้าหก โอเค อืม ผมขอตัด part ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชม แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ บาย